สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่อง String กับ Boolean กันค่ะ String เป็น data type ที่เก็บข้อมูลพวกอักขระหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า character ค่ะ โดยเริ่มต้นที่ index ที่ ศูนย์ นับจากซ้ายไปขวาค่ะ และการเข้าถึง string นะคะ เราต้องใช้ square bracket ค่ะ เนื่องจากเป็นข้อมูลประเภท array การเก็บข้อมูล string นะคะ เราจะสามารถใช้ single quote double quote or triple quote ก็ได้ค่ะ โดย triple quote นะคะ จะสามารถเก็บข้อมูลได้หลายบรรทัดค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ เราก็สร้าง string ขึ้นมาค่ะ แล้วเก็บข้อมูลไว้ภายใต้ double quote ค่ะ แล้วทีนี้เราต้องการเข้าถึงข้อมูลตัวแรกของ string ก็จะใช้ string bracket square bracket ศูนย์ค่ะ ก็จะได้ตัว p ออกมานะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้ slicing ค่ะ เข้าถึงข้อมูล string ค่ะ โดยที่เราต้องการรู้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ นะคะ ก็จะเป็น string ศูนย์ ถึง สี่ ค่ะ ก็จะได้ prog ออกมา แล้วหลังจากนี้นะคะ เราต้องการทราบตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวที่ แปด ของ string ค่ะ เราก็จะได้โปรแกรมแล้วก็ space bar ออกมา space bar นี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลภายใน string นะคะ นับเป็น index ตัวหนึ่งด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการจัดรูปแบบของ string ค่ะ โดยที่เราจะสร้าง name ขึ้นมาก่อนนะคะ ก็คือ Ford ค่ะ แล้วก็สร้าง last name ขึ้นมานะคะ ก็คือ Mustang ค่ะ เมื่อก่อนนะคะเราจะใช้ string.format นะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบเก่าค่ะ ในการจัดรูปแบบ string เข้าด้วยกันนะคะ เราต้องการเอา Ford กับ Mustang มาให้อยู่ในประโยคเดียวกันนะคะ เราก็จะใช้ format ค่ะ พอปริ้นออกมานะคะก็จะเป็น name แล้วก็ Ford Mustang ค่ะ โดยภายใต้ปีกกานะคะ ก็จะแทนตัว name แล้วก็ตัว last name ค่ะ ซึ่งการใช้ string.format นี่เป็นแบบเก่านะคะในในปัจจุบันนะคะ เราได้มีการเปลี่ยนเป็นใช้ f-string แทนค่ะ f-string เราก็จะ print f แล้วเราก็จะใส่ double quote ก่อนนะคะ ภายใต้ปีกกานะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราต้องการเอามาใส่ค่ะ ก็คือ name กับ last name ค่ะ พอปริ้นออกมาก็จะได้ Ford Mustang ค่ะ แล้วพอเรารันคู่กันนะคะ ทั้ง dot format กับ f-string มันก็จะได้ออกมารูปแบบเดียวกัน แต่ว่า f-string นี่จะมีความสั้นมากกว่าค่ะทำให้ง่ายต่อการเขียนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ String ก็ยังมี method ที่ใช้ร่วมกันอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น upper, lower, capitalize, title, split, strip, isdigit, replace, join ค่ะ เราจะมายกตัวอย่างกันนะคะ โดยเราจะสร้าง ที หนึ่ง ขึ้นมาค่ะ ก็คือ Sherlock Holmes แล้วที่นี้เราต้องการทำให้ Sherlock Holmes นะคะ เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดค่ะ เราก็จะใช้ ที หนึ่ง upper ค่ะ ก็จะได้ตัวใหญ่ออกมาทั้งหมดนะคะ ต่อมานะคะ เราต้องการทำให้ทุกตัวนะคะ เป็นตัวเล็กหมดค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้ dot lower ค่ะ เราก็จะได้ทุกตัวออกมาเป็นตัวเล็กหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราต้องการทำให้ตัวแรกเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเดียว เราก็จะใช้ method capitalize ค่ะ ก็จะเป็นแค่ตัว S Sherlock ตัวใหญ่อย่างเดียว ตัว Home ก็จะตัวเล็กลงค่ะ ต่อมานะคะ เราต้องการ split คำว่า Sherlock กับ Home ออกจากกันค่ะ เราก็จะใช้ method split นะคะ และทีนี้นะคะ เราก็จะเก็บ string เป็น สอง ค่าค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เราต้องการทำให้ตัวแรกของแต่ละคำนะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ เราก็จะใช้ dot title ค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ตัว S เป็นตัวพิมพ์ใหญ่และตัว H เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะ เราต้องการ replace ค่าค่ะ โดยระบุค่าใหม่เข้าไป อันแรกนะคะ ใน square ใน double quote แรกนะคะ จะเป็นค่าเก่าค่ะ ส่วน double quote ที่สองนะคะ จะเป็นค่าใหม่ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็น Sherlock Holmes แล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องการเช็คนะคะว่าเอ่อ Sherlock Holmes เนี่ย เป็น digit หรือไม่ แล้วก็ใช้ method is digit ค่ะ เนื่องจาก Sherlock Holmes นะคะ ไม่ใช่ digit ค่ะ จะเป็นตัวอักษรหรือ character ก็คือจะออกมาเป็น false นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกรณีที่เราต้องการตัดช่องว่างทั้งหน้าทั้งหลังของคำค่ะ ที สอง เท่ากับ space bar homes แล้วก็ space bar นะคะ เราต้องการตัดช่องว่างก่อนคำว่า home และหลัง home ค่ะ เราก็จะใช้ method ที่ชื่อว่า strip นะคะ ทีนี้เราก็จะตัดช่องว่างออกไปค่ะ strip จะส่งคืนค่าที่ตัดช่องว่างด้านหน้าและด้านหลังของ string ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เราต้องการใช้ method ที่เรียกว่า join ค่ะ เราก็เลยสร้าง ที สาม ขึ้นมานะคะ ค่า string ก็คือ trade ค่ะ แล้วที่นี้นะคะ เราก็สร้าง ที สี่ ขึ้นมานะคะ ก็จะเราจะสร้างเป็นขีดไว้ค่ะ แล้วเราต้องการเชื่อม trade เข้ากับขีดนะคะ โดยการที่ต้องการให้เป็น s ขีด h ขีด r ขีด e ขีด k ค่ะ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน join กับ ที สาม นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะ print ที สี่ ออกมาดูค่ะ ก็จะได้ค่าตามที่บอกไปเลยค่ะ s ขีด h ขีด r ขีด e ขีด k ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้กับ string ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ord chr len ค่ะ ord ก็คือ ordinary นะคะ ordinary ก็คือจะแปลง string เป็นตัวเลขค่ะ โดยตัวอย่างนะคะ เราจะทำ n เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับ ord a ค่ะ แล้วเราก็จะปริ้นออกมาดูนะคะว่า a นี่เป็นตัวเลขเท่าไหร่ ตัวเลขที่ปรากฏออกมานะคะ ก็คือจะเป็นตัวเลขในภาษาคอมของ A ค่ะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ASCII ค่ะ เป็นคล้ายๆ Unicode ค่ะ แล้วเราก็จะลอง ord ของตัว B แล้วก็ C ด้วยนะคะ ว่าเป็นตัวเลขอะไรกัน ค่ะ ก็จะเป็นตามลำดับเลยค่ะ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะคะ ตัว A stand ก็ตัว A ก็คือ เก้าสิบเจ็ด B ก็คือ เก้าสิบแปด และ C ก็คือ เก้าสิบเก้า ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เราก็จะใช้ตัว chr ค่ะ คือเราต้องการแปลงตัวเลขเป็น string นั่นเองค่ะ อย่างที่เรารู้กันในตัวอย่างข้างต้นไปแล้วนะคะว่า A คือ เก้าสิบเจ็ด แล้วที่นี้นะคะ เราก็เลยลองแปลง เก้าสิบเจ็ด เป็น string ดูบ้างค่ะ ก็คือจะได้ A กลับคืนมานั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ก็จะเป็นการใช้ string special operators ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย in not in บวก แล้วก็คูณค่ะ โดยตัวอย่างนี้นะคะ เราจะใช้บวกก่อนค่ะ บวกก็คือการเชื่อม string เข้าด้วยกันนะคะ เริ่มแรกมาเราก็สร้างตัวแปรแรกเลยค่ะ เอ หนึ่ง เท่ากับ amazing เอ สอง ก็จะเท่ากับ Spider-Man นะคะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของ เอ สาม ค่ะ เราจะเว้นค่าว่างๆไว้นะคะ เริ่มแรกมาแล้วก็ปริ้นค่า เอ หนึ่ง ให้ดูก่อนเลยค่ะ แล้วที่นี้นะคะ เราก็จะปริ้นค่า เอ หนึ่ง กับ เอ สอง บวกกันค่ะ ก็คือเราต้องการเชื่อม string เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เข้าด้วยกันก็สามารถใช้เครื่องหมายบวกอย่างนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็น Amazing Spider-Man ค่ะ โดยที่ไม่มีเว้นวรรคนะคะ กรณีที่เราต้องการให้มี space bar คั่นระหว่างคำว่า Amazing กับ Spider-Man ไว้ เราก็ใช้ เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ สาม แล้วก็บวกด้วย เอ สอง ค่ะ นี่คือสาเหตุที่เราสร้าง เอ สาม เป็นค่าว่างๆไว้นะคะ ทีนี้ก็จะเป็น Amazing Space Bar Spider-Man ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราสามารถใช้ Double Quote ค่ะ กั้นระหว่าง เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ได้ค่ะ ดังตัวอย่างค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะยังไม่มี Space Bar ก่อนนะคะ ก็จะเป็น เอ หนึ่ง บวกค่าว่างๆของ String ค่ะ แล้วก็ตามด้วยบวก เอ สอง แต่ว่าถ้าเราต้องการให้เป็นว่างเราก็สามารถทำดังนี้ได้เลยค่ะ ก็จะได้ค่าเหมือน เอ หนึ่ง บวก เอ สาม และบวก เอ สอง เลยค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็น in กับ not in ค่ะ โดยที่ in นะคะ คือการค้นหาข้อมูลใน string ถ้ามีสมาชิกจะส่งค่ากลับมาเป็นจริงค่ะ ส่วน not in นะคะ การค้นหาข้อมูลใน string ถ้าไม่มีสมาชิกจะส่งค่ากลับมาเป็นค่าจริงค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ เราก็สร้าง คิว หนึ่ง ขึ้นมาเก็บข้อมูล string ค่ะ ข้อมูล string ของเราก็คือ question นะคะ เริ่มแรกเราก็ถามแล้วว่า Q นี่อยู่ใน คิว หนึ่ง ไหม ถ้าอยู่ก็จะแสดงค่า true ออกมาค่ะ แล้วต่อมานะคะ เราก็จะถามว่าค่า q นี่ not in คิว วัน ไหม แต่เนื่องจากค่า q นะคะ อยู่ใน คิว วัน ค่ะ ก็จะได้ค่า false ออกมานะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะลองดูค่า t ค่ะ ว่ามีค่า t อยู่ใน คิว วัน ไหม เนื่องจากว่าค่า t นะคะ อยู่ใน คิว วัน ค่ะ ก็จะส่งค่า false ออกมานะคะ ตัวอย่างสุดท้ายของ string special operator นะคะ ก็คือคูณค่ะ คูณก็คือการทำสำเนา string ตามจำนวน n ตัวค่ะ เราก็จะสร้าง คิว สอง มานะคะ คิว สอง จะเท่ากับเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าค่ะ แล้วที่นี่นะคะ เราก็จะปริ้นค่า คิว สอง ออกมาค่ะ โดยที่เราต้องการให้ค่า คิว สอง ออกมา ยี่สิบ ตัวนะคะ พอเราคูณ ยี่สิบ ไปมันก็จะทำสำเนาออกมา ยี่สิบ ตัวค่ะ ตาม string ที่เราเก็บไว้นั่นเองค่ะ ก็จะได้รูปออกมาเป็นรูปตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ string นะคะในภาษา Python เป็นรหัสคอมพิวเตอร์ชนิด ASCII แปด บิต ซึ่งเป็นรหัสใช้แทนพวกภาษาต่างๆ หรือ อีโมจิก็ได้ค่ะ โดยเราจะยกตัวอย่างเป็นภาษาเกาหลีออกมานะคะ ก็จะเป็น คิว สาม เท่ากับอันนี้ก็คือจะเป็นรหัสของภาษาเกาหลีค่ะ พอเราปริ้นออกมาก็จะเป็นภาษาเกาหลีเลยค่ะ คำว่าอันยองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Boolean ค่ะ Boolean เป็น Data Type ที่สามารถเก็บค่าได้ สอง ค่า คือค่า true และค่า false Boolean จะใช้เมื่อต้องการทราบว่าข้อมูลหรือสิ่งที่ต้องการทราบเป็นจริงหรือไม่นะคะ โดยการประกาศการใช้ Boolean นะคะ ก็จะใช้ bool ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เราก็จะสร้าง num หนึ่งมาเท่ากับ ห้าสิบ num สองเท่ากับ สามสิบ แล้วที่นี้นะคะ เราต้องการทราบว่า num หนึ่งเนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับ num สองไหม หรือ ห้าสิบ มีค่ามากกว่าเท่ากับ สามสิบ ไหม ซึ่งค่าเป็นจริงค่ะ ก็จะเป็น true ค่ะ Boolean นี่ก็คือเป็นการเช็คนะคะว่าค่าที่เราอยากทราบเป็นจริงไหม แล้วที่นี้นะคะ เราก็ต้องการทราบว่า num หนึ่งเนี่ยเท่ากับ num สองไหม หรือ ห้าสิบ เนี่ยเท่ากับ สามสิบ ไหม ซึ่ง ห้าสิบ เนี่ยไม่มีทางเท่ากับ สามสิบ ได้เลยค่ะ ค่าก็จะออกมาเป็นค่า false ค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมคลิป String กับ Boolean นะคะ